เราอยู่ในปัจจุบัน คำว่าสัมปชัญญะไม่ได้หมายความว่ารู้ทั่วไป ชั้นเสียงภายนอกใครทำอะไรในปัจจุบัน มันมีความหมายเฉพาะเราทำอะไรอยู่ได้ผลอะไรบ้าง จากนั้นเราค่อยพิจารณา ว่าที่เราทำอยู่นี้ได้ผลแต่เป็นที่พอใจไหมไอ้คำว่าพอใจนี่ มันก็ไม่หลายชั้น ชั้นเริ่มแรกก็พอใจใจของเราอยู่ ชั้นต่อไปเราก็เริ่มพอใจในการเข้าใจว่าเวลาใจอยู่มันอยู่ยังไงเวลาใจไม่อยู่มันอยู่ยังไงคือเกิดความเข้าใจเกิดปัญญาขึ้นมา ที่จริงปัญญามันอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่อื่น เราพูดเรานึกถึงว่าปัญญาในศาสนาพุทธมันหมายถึงนู่นปฏิจจสมุปบาท ไตรลักษณ์ สุญญตาอะไรเหล่านี้ แต่ที่จริงปัญญามันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรอยู่ ได้ผลยังไงบ้างได้ความสุขหรือความทุกข์ ถ้าได้ความทุกข์เราจะแก้ไขยังไงถ้าได้ความสุข ความสุขนั้นเป็นที่น่าพอใจไหม พระพุทธเจ้า บอกไว้ ว่าที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นเพราะไม่พอใจในกุศลธรรมหมายความว่า ผลออกมาเป็นความสุขแต่มัน ก็ไม่ คิดว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้ว ต้องให้มันพอจริงๆ จึงจะหยุด จึงจะพอใจ แต่ว่าจุดที่พระองค์ ค้นคว้า ค้นคว้าก็อยู่ในนี่จุดในปัจจุบันจุดที่เราดูเราทำอะไรอยู่ ได้ผลยังไงบ้าง ถ้าเรามุ่งมุ่งอยู่ที่จุดนี้ มันต้องเห็นต้องรู้สิ่งที่น่าเห็นน่ารู้ ที่เรายังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้แต่ว่า เมื่อรู้แล้วเห็นแล้ว ได้ผลเป็นความสุขที่มั่นคงถาวร เพราะฉะนั้นให้ดูตรงนี้ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะดูได้ ส่วนการที่จะดูอย่างอื่นก็เพียงแต่ว่า เพื่อจะดูภายนอกเอากลับมาเทียบกับภายในแต่เวลาดูภายในก็อยู่ดูจุด ดูจุดนี้ เพราะนี่เป็นจุดที่สำคัญ ไม่ต้องเขวไปดูอย่างอื่น